วัสดีค่ะ ฮัลโหล คุณอยู่กับ Woody Dee Tae Teaw นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีน้องมาด้วย น้องเจ๋ง แล้วก็น้องแอคชั่นนะคะ และน้องแป้งแป้งไม่ไม่อยากจะออกกล้องนะคะ เพราะนางหน้ายังไม่เสร็จนะคะ วันนี้เราจะไป road trip กันจะไปเมืองสปริงฟิลด์ค่ะเพื่อนๆเมืองสปริงฟิลด์นะคะ เป็นเมืองหลวงของรัฐอิลลินอยส์นะคะ เราก็จะออกจาก downtown ชิคาโกนะคะ ตอนนี้เราก็จะต้องขับรถ สาม ชั่วโมง ไปที่เมืองสปริงฟิลด์นะคะ ซึ่งเรานัดกันตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ ตอนนี้สิริอายุวรรณะสุขะพลัง สิบโมงเช้าแล้วค่ะ สายแค่ชั่วโมงเดียวเอง เราก็เลื่อน schedule เราไป หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะให้ดูบรรยากาศ downtown หน่อย downtown จะแม่ เราเออเราจะออกจากตัวเมืองแล้วนะ จากตัวเมืองแล้วค่ะแม่ เราก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ downtown ชิคาโกนะคะในรัฐอิลลินอยส์เราก็จะมีตัวเมืองอีกแค่หนึ่งตัวนะคะ ก็คือ ชิคาโกนะคะ ที่เป็นเมืองใหญ่ และนอกนั้นก็เป็นเรื่องไร่อ้อยไร่ข้าวโพดไปตามเรื่องนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศนอกเมืองไปดูชนบทในอเมริกากันนะคะ เราก็จะพาไปไหว้หลุมศพท่านประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ลินคอล์นนะคะ ผู้เป็นคนเลิกทาสนะคะ ก็จะมีความสำคัญเทียบเทียบเท่ากับรัชกาลที่ ห้า ของเรานะเอาละค่ะคลิปของเราจะเป็นยังไงตามมาเลยจ้ะแม่ ซ่อมถนนทั้งปีนะคะ ไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนทั้งปีค่ะ ซ่อมไม่เสร็จไม่จบนะคะ
กรุงเทพก็ไม่ต่างนะคะ
ใช่ค่ะ
ทางไปอ่างทองบ้านเจ้ไง
อ่ะเดี๋ยว
อ้อมระวัง
อ่างทองไม่ซ่อมค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากชิคาโกแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ รอบๆของรัฐอิลลินอยส์นะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแค่เก้งกวางบางชะนี แล้วก็ไร่ข้าวโพดไปตามเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมไปตามเรื่องนะคะนะคะ โรงงานส่วนใหญ่ก็จะอยู่นอกเมือง ไม่ได้อยู่ในในเมือง คือข้างนอกมันก็จะมีแบบกฎไม่เหมือนกับในเมืองนะฮะเขาส่วนใหญ่จะตั้งอยู่นอกเมือง พวกโกดังอะไรเงี้ย ก็จะมี rest area นะคะ ใครที่เหนื่อยก็สามารถแบบหยุดพักได้นะคะ ถนนของอเมริกานะ เวลาสมมติว่าเราขับรถทางไกลบนไฮเวย์นะคะไหล่ทางเนี่ย มันจะมีคลื่นอ่ะ คลื่นเล็กๆเล็กๆอ่ะ สมมติเราเราจะหลุดไหล่ทางมันก็จะได้ยินเสียงอย่างนี้ค่ะ เพื่อนได้ยินไหมคะ คือมันดังมากเลย ถ้าใครแบบหลับในหล่นไหล่ทางเนี่ยนะคะ จะได้ยินเสียงดังมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสภาพ gas station นะคะของเมืองนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาแวะปั๊มนะฮะ มันก็จะมีของขายของชำอะไรอย่างเงี้ย แบบพวกเครื่องดื่มอาหารขนมนะฮะ แล้วก็เราสามารถเติมน้ำมันได้เลย ก็จ่ายที่แคชเชียร์ก็ได้ หรือว่าจ่ายที่ปั๊มก็ได้นะฮะ สอดบัตรได้เลย นี่ก็จะเป็นสภาพห้องน้ำส่วนใหญ่นะคะในปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำให้เข้าได้เลย
Hazy like no one else. The final moment before I lose myself. And it's no use working nine to five if you want more than to stay alive. So come on over, we can make it through. Take my hand, I know just what to do. On the beat, keep dancing through the
เราก็ถึงที่อนุสรณ์สถานของท่านประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นแล้วนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่ฝังศพของประธานาธิบดีภรรยาและลูกอีกสามคนนะคะ
beat, keep dancing through the night.
เนี่ยนะคะ สายมูแต่ลูต้องไม่พลาดนะคะ ถ้าจะมาอเมริกาแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะขอพรนะคะ จากท่านลินคอล์นนะ เธอ มันจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะตอนนี้ก็อยู่ในหลุมศพของท่านประธานาธิบดีนะคะ ท่านอับราฮัมลินคอล์นเป็นประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ที่นำพาประเทศสหรัฐอเมริกาให้ผ่านพ้นสงครามการเมือง อันเป็นวิกฤตการณ์ทางรัฐธรรมนูญ ทางทหาร และศีลธรรมครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศ ทำให้รักษาความเป็นสหภาพของสหรัฐอเมริกาเอาไว้ได้ อีกทั้งการเลิกทาสที่สร้างความมั่นคง แข็งแกร่งให้กับรัฐบาลกลาง ส่งเสริมเศรษฐกิจการเงินให้ทันสมัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ วันนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ เอาดอกไม้มาวางเรียบร้อยนะคะ เราก็จะให้เห็นนะตรงนี้ เราก็จะมีรูปปั้นที่เขาบอกว่าเป็นของ original นะคะ จากวอชิงตันดีซีเลยนะคะ เราก็มาขอพรตรงนี้ได้นะคะ โดยการจับที่จมูกของคุณท่านประธานาธิบดีลินคอล์นนะคะวูดดี้รู้สึกได้เติมพลังบวกมากๆเลยนะคะ เปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์แล้วก็
ความสายมูเตลู
ประวัติศาสตร์แล้วก็ความมูแต่ลูความศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ แล้วก็วิทยาศาสตร์อาจจะพิสูจน์ไม่ได้ แต่ว่าวันนี้รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะวอดอก็อยู่กันที่ ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกเราจะไปกินเฝอกันแล้วค่ะ แต่ว่าเราเจอป้ายคำว่าบุฟเฟ่ต์อันเบ้อเร่อเลยเราก็เลยมาแวะกันนะคะ คนละ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า หรือว่าประมาณ สิบสอง เหรียญ แล้วดูค่ะ นี่คือสิ่งที่เราได้จ้ะแม่
ขอโทษ
อืม
อืม
อร่อยมากฟินเวอร์ใครจะรู้ว่าสปริงฟิลด์มีอะไรอย่างนี้ โต๊ะนี้คนเสิร์ฟแอบมอง ทำไมโต๊ะเล็กนิดเดียวมึงกินอะไรกันเยอะแยะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตัวเมืองสปริงฟิลด์จ้า ตอนนี้เราก็มาแวะที่ information ของบ้านคุณลุงลินคอล์นนะคะ ก่อนที่เราจะไปพิพิธภัณฑ์นะคะ เราก็แวะมาซื้อของฝากของขวัญกันนะคะ อยากได้ magnet อันนี้ เดี๋ยวดูซิบ้าน magnet บ้านคุณลุงลินคอล์นก็น่ารักนะเนี่ย อุ้ยสิบเหรียญ นี่ยังไม่ถึงบ้านลุงลินคอล์นนี่ช็อปกระหน่ำนะคะเขาก็จะมีหนังสือของจุกจิกไหนหนูได้อะไรลูก โปสการ์ดข้างในนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์แบบมีการบอกถึงว่าประวัติความเป็นมาของบ้านคุณลุงลินคอล์นนะ ประธานาธิบดีคนที่ สิบหก แล้วก็จะมี information และอันนี้เขาก็เป็นแบบตัวอย่างเฟอร์นิเจอร์ในบ้านลุงลินคอล์นนะฮะ อันนี้เป็นแบบกลอนประตู อืมอันนี้ก็เป็นเก้าอี้บ้านลุงลินคอล์นเขาบอกว่าจะประมาณนี้นะ อุ้ยนิ่มมากเลยอ่ะ และแล้วเราก็มาถึงบ้านของอดีตประธานาธิบดีลินคอล์นจ้า
Okay.
แล้วพวกเราก็ได้เข้ามาอยู่บ้านลุงลินคอล์นอย่างงงๆ เขาบอกห้ามจับอะไรทั้งนั้น
Formal, fancy entertainment center where you have parties, meet and greet your guests, those kinds of things. A very fitting first stop, I like to say, since they brought their guests here. Um, and
เก็บไว้อย่างสมบูรณ์มาก กิน
แต่เหมือนว่า
เขายังอยู่อ่ะ
ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่
ใช่ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสองแล้วค่ะ อุ้ย
The President of the United States. And that's what she does. Uh, for
บ้านคุณลุงลินคอล์นประวัติศาสตร์เยอะมากเลย เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีความน่ารักอะบ้านของคุณลุงเขาทำให้เรารู้ว่าคุณลุงเขาก็เป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์อเมริกานะฮะ แต่เขาก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่เองนะฮะ ขอบคุณมากนะคะที่มาเที่ยวกับวดอจนจบนะคะ เป็นไงคะน้องๆสนุกไหมคะ สนุกนะคะ เหนื่อยกันแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บาย